เริ่มค่ะ เริ่มค่ะ
แล้วคือแบบว่า
เหมือนรู้เลยว่าเริ่ม เหมือนรู้ว่าจะต้องตอบอะไร <laughs> เป็นไงบ้างเบลตอนนี้ตอนตอนนี้เป็นไงบ้าง กับการกลับมาทำงาน
เอาเป็นว่าตื่นเต้นกับเรื่องหนังแล้วกันนะคะ ที่จะเข้าฉายแล้ว ยี่สิบแปด กรกฎาคมนี้ค่ะ คือเป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจเลยค่ะ
เออ
แล้วก็ตั้งใจทำอย่างมากๆ คือเราถ่ายทำกันเสร็จไปแบบสักพักนึงแล้ว มีแบบติดโควิดแบบหมายถึงว่า
เออ
เออปิดกองอะไรอย่างนี้ด้วย คือแบบใช้เวลาค่อนข้างเยอะ แล้วก็ทุ่มเทมากๆกับหนังเรื่องนี้ค่ะ ก็อยากให้ทุกคนได้ชมกัน
บท
รอคอยสิคะ คือแต่ว่าจะบอกทุกคนก่อนว่าเออบุพเพสันนิวาสสองเนี่ยคือเป็นชาติภพใหม่ของพี่หมื่นกับการะเกดอันนั้นคือแบบเขาครองรักกันจนแบบอันนี้มาเกิดใหม่ค่ะจะเป็นแบบเรื่องราวอีกแบบนึงคือ
เออ อ่า
reset ใหม่ทุกอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ character ก็ไม่เหมือนเดิมเคมีก็ไม่เหมือนเดิม
เป็นอีก เป็นอีก เป็นอีกตัวละครอีกตัวหนึ่งบุคลิกก็อีกแบบหนึ่งไม่เหมือนเดิม
ใช่ใช่เป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยค่ะ แต่ว่าก็จะมีในเรื่องของความเป็นบุพเพสันนิวาสอยู่
ยากไหม เบลยากไหมกับการที่จะต้องทิ้งละครตัวเดิมแล้วมาเป็นตัวละครตัวใหม่อะไรอย่างเงี้ย
ก็คือเริ่มใหม่ เรียกได้ว่าแบบเริ่มใหม่เลยค่ะ แต่ว่ามันก็จะมีแบบกิมมิคความเอ๊ะมีความเชื่อมโยงกัน เพราะว่าคือด้วยความที่เออคนเราถ้าจะเป็นบุพเพสันนิวาสกันก็จะแบบเป็นบุพเพกันทุกชาติไป อันนี้
เข้ามา
ที่แพทริเซียเจอเจอเบลแล้วเห็นแซวว่าแบบ
อ๋อ ไม่หรอกคือไม่ได้เจอน้องอ่ะนานมากคือที่จริงเจอกับน้องแพทตั้งแต่ตอนน่าจะเรียน acting อะค่ะเข้าช่องใหม่ๆเข้าวงการ หลายปีมากแล้ว ใช่หลายปีมากแล้วก็หลังจากนั้นคือไม่ได้เจอเลยงานบอลก็ไม่มีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
โสดไง เบลตอบว่าโสดไง แล้วตอบว่าอะไรอ่ะเบลบอกไม่ใช่เบลตอบว่าอะไร
ไม่รู้จำไม่ได้
ในคลิปอ่ะในคลิปอ่ะ
แต่คิดว่าไม่ใช่นะ
ในคลิปบอกว่าก็โสดไง
ต่อค่ะจำไม่ได้ แต่คืออาจจะหมายถึงว่าแบบต้องสู้หรือเปล่าแบบว่ามีน้องๆรุ่นใหม่มาเยอะอะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าไม่แน่ใจจำคำตอบไม่ได้
แต่ความโสดเป็นเหตุผลที่เป็นเหตุผลหนึ่งในการที่ทำให้หน้าเด็กหรือเปล่า คิดว่า
หวังว่าละกันนะคะ
แต่ว่าจริงๆก็คือต้องดูแล
คือตอนเนี้ยเบลถ่ายละครอยู่เรื่องเดียวด้วยแหละมันเลยแบบค่อนข้างมีเวลาที่จะดูแลตัวเองคือถ้าเป็นช่วงที่ทำงานแบบหนักๆติดๆกันมันไม่มีเวลาเลยนะคะนอนก็น้อยบางทีแบบนอนน้อยฮอร์โมนฮอร์โมนอะไรอย่างเงี้ยมันก็การพักผ่อนน้อยมันก็โชว์ขึ้นมาแต่ว่าช่วงนี้แบบเออแล้วบวกกับหลังจากที่มีแบบ สถานการณ์โควิดเราก็อยู่กับบ้านมากขึ้นด้วยเราก็เลยในทุกวันพักผ่อนของเราก็คือเป็นการแบบอยู่บ้านคือพักผ่อนจริงๆ
ปกติแม้ว่าโสดแต่จะดูแล
คือมันก็แบบถามว่าเราก็ดูแลตัวเองเอ่อเท่าเดิมนะตามความรู้สึกแต่ว่ามันอาจจะมีเวลามากขึ้นอืม ค่ะ
โสดมานานแล้วพร้อมจะเปิดรับใครหรือยังอะเบล
คือตอนนี้ก็ยัง happy กับแบบนี้ยังแบบขอยืนยันคำนี้แล้วกันค่ะ
คือตอนนี้สำหรับเบลคือตั้ง moment นี้ยัง
ค่ะ ก็ก็ยัง
กับการที่ใช้ชีวิตโสด
คือก็ เออมันเหมือนกลับมามีเวลาให้ตัวเองมากขึ้นละมั้งแล้วก็แบบเออเราก็เหมือนดูแลตัวเองแบบรักตัวเองอะไรอย่างเงี้ย
ใช้ชีวิตโสดไปก่อนเพราะว่าเราก็แบบไม่ได้โสดมานาน
คือตอนเนี้ยก็ ตอนนี้ก็แบบรู้สึกรู้สึกแบบเออ happy ดีนะมันก็แบบสบายสบายดีอะอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้คือต้องรอนาน
คือ มันด้วยความที่เราไม่ได้ รู้สึกว่าเราแบบอยากจะให้เวลาไปกับอะไรมากไปกว่าครอบครัวด้วยแหละตอนนี้คือเราเรารู้สึกโอเคที่แบบเออเราอยู่บ้านกับคุณแม่อยู่กับน้องหมาน้องแมวอยู่กับเพื่อนๆอยู่กับหลานอะไรอย่างเงี้ยคือมันก็มันก็หมดเวลาวันหนึ่งแล้วรวมถึงแบบเรื่องงานอีกค่ะ
ใครเข้ามาก็ปัดตกหมดเลยเหรอ
คือมันเอาเป็นว่าแบบมันยังไม่ไม่พร้อมสำหรับสถานะไหนอะไรอย่างงี้มากกว่า
มีแบบว่าปฏิเสธเยอะไหม
ไม่ไม่ได้มีแบบเยอะขนาดนั้นค่ะเพราะว่าคือก็เหมือนก็บอกไปตรงๆว่าแบบเราไม่ได้เราไม่ได้มีเวลาแบบจริงๆเราคือเราไม่ได้อยากจะแบบไปทำร้ายความรู้สึกใครด้วยเลย
แบบว่าปฏิเสธ
ก็แบบบอกรวมๆมากกว่าค่ะคือแบบสมมุติถ้าแบบฝาก ฝากมาบอกเพื่อนอะไรอย่างเงี้ย
คน คนก็เชียร์เยอะเนาะแบบให้มีแฟนเร็วๆอะไรอย่างเงี้ย
ทุกคนเป็นห่วงอยากให้แบบเออมีคนมาแบบช่วยดูนิดนึงดูแล
เดี๋ยวจังหวะมันจะใช่เดี๋ยวมันก็ใช่เองอะค่ะ อะไรอย่างนั้น <laughs> รอก่อน
ขออนุญาตค่ะ
พี่ว่าเบลได้ยินข่าวลือ
ข่าว ข่าวลือ ได้ติดตามข่าวบ้างไหม
สำหรับเรื่อง
ข่าวที่ข่าว
ที่ว่า พี่เวียจะแต่งงาน
ก็ <laughs> เรื่องนี้ความจริงแล้วมันเป็นเรื่องส่วนตัวของพี่เขาอะเบลก็อยากให้ถามกับเอ่อพี่เขาเองมากกว่าเพราะว่าส่วนตัวเบลไม่ได้มีการคุยอะไรกับพี่เขาส่วนตัวแล้วตอนเนี้ยก็คือแบบก็ยังคงเอ่อคงสถานะของความปรารถนาดีต่อกันก็เป็นพี่น้องที่แบบมีมิตรภาพที่ดีให้กันเท่านั้น
แต่ตอนที่ได้ยินทีแรกอะค่ะ
ใช่ค่ะ
อย่างแฟนเชียร์ไป
อ่าถ้าสำหรับตัวเบลเบลก็รู้สึกว่าเบลยินดีกับทุกเรื่องที่พี่เขามีความสุขอะค่ะก็คืออย่างที่เคยบอกไปตั้งแต่แรกหรือว่าก็บอกมาตลอดว่าแบบไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็เบลก็มีแต่ความปรารถนาดีเสมอ
แฟนๆค่อนข้างถามแฟนๆก็คือแบบ เป็นห่วงเราแล้วแบบ ไหมอยากบอกอะไรแฟนๆ
คือความจริงแล้วตอนนี้เออมันก็ยังไม่ได้มีอะไรที่แบบเออชัดเจนหรืออะไรอย่างเงี้ยเบลก็คิดว่าก็รอให้พี่เขาตอบดีกว่ามันเป็นเรื่องส่วนตัวของพี่เขาด้วยค่ะก็อยากจะแบบอยากจะให้เกียรติพี่เขาอยากจะให้เกียรติคนรอบข้างอยากจะให้เกียรติครอบครัวพี่เขาก็ขออนุญาตไม่ออกความเห็นเรื่องนี้ละกัน
แต่สำหรับเบลคือไม่ว่าจะเป็นยังไงคือเราก็มีแต่ความยินดีให้เขาเลย
ใช่ค่ะอืม
โอเคนะโอเค ขอบคุณค่ะ
ตอบดีมากค่ะ